สวัสดีเจ้า
บนยอดดอยหลวงภูคา บนยอดดอยหลวงภูคา ลมหนาวพัดมางามละอองสายหมอก งามแท้ดอกชมพูภูคา สูงเทียมฟ้าแห่งนครน่าน ช่อน้อยสีชมพูบาน เย็นขุ่นน้ำน่านไหลรินไหลล่อง ดังหยาดจากห้องแว่นเวียงสวรรค์ แห่งทิพย์เทพอัญชันพรหมบันดาล เรียงร้อยถ้อยคำตำนาน เมืองยางโบราณรัฐเกล้าเก่าก่อน วรนครและนันทบุรี เมืองน่านนี้มีมรดกล้ำค่า ไหว้สาเจ้าหลวงภูคา ดังดวงบุปผาสีชมพูงาม ต้อนรับเมื่อยามแขกแก้วมาเมือง ชมความรุ่งเรืองเมืองวัฒนธรรม แข่งเรือลือเลื่องลำนำ งามจิตรกรรมวัดภูมินทร์แต้มแต่ง เมืองน่านเมืองแห่งดินแดนสมสีทอง งามล้ำเรืองรองพระธาตุแช่งภูเพียง แอ่วดอยแอ่ววัดแอ่วเวียง แอ่วฟังสำเนียง เสียงซอล่องน่านสะล้อปิณ ประสานฟ้อนแงนงามตา แม้นใครได้มายากแท้ลืมเลือน ลมหนาวพัดมาย้ำเตือน เชิญท่านมาเยือนเมืองน่านล้านนา ชมพูภูคาเบ่งบานบนดอย งามล้วนเลิศลอยรับลมหนาวลม แข่งเรือลือเลื่องลำนำ งามจิตรกรรมวัดภูมินทร์แต้มแต่ง เมืองน่านเมืองแห่งดินแดนสมสีทอง งามล้ำเรืองรองพระธาตุแช่งภูเพียง แอ่วดอยแอ่ววัดแอ่วเวียง แอ่วฟังสำเนียง เสียงซอล่องน่านสะลอปิณ ประสานฟ้อนแงนงามตา แม้นใครได้มายากแท้ลืมเลือน ลมหนาวพัดมาย้ำเตือน เชิญท่านมาเยือนเมืองน่านล้านนา ชมพูภูคาเบ่งบานบนดอย งามล้วนเลิศลอยรับลมหนาวลม
โอ้โห นะครับ มาจากจังหวัดน่านเลยคุณน้องนะครับเดินทางมาไกลมากนะครับ
ใช่ ชมพูภูคา โอ้
เดี๋ยวขออนุญาตที่จะทำความรู้จักกับนักแสดงเพิ่มขึ้นนะครับ ขออนุญาตแนะนำชื่อนิดหนึ่งนะครับ
สวัสดีค่ะ นางสาวจิรพร ก้อนแก้ว ชื่อเล่นชื่อมิ้มค่ะ มาจากจังหวัดน่านค่ะ
พี่มิ้น คิดว่าเป็นคนบุคคลทั่วไป ฟ้อนดีมากนะครับ เป็นจังหวะเป๊ะเลย
ครับ สวยมากนะ ชื่อชุดแสดงนี่เป็นการแสดงของจังหวัดน่านเลยใช่ไหมครับ มีความเป็นมายังไง พอจะเล่าคร่าวๆ ได้ไหมครับ
สั้นๆ
เป็นของวัฒนธรรมของจังหวัดน่านเลยค่ะ
วัฒนธรรมของจังหวัดน่านเลยนะคุณหน่องนะ โอเค วันนี้เรามีโอกาสได้ชม ถือว่าโชคดีมากเลยนะครับ ปกติถ้าจะชมต้องไปถึงน่าน
ใช่
แล้วก็ตอนนี้เดินทางลำบากด้วย
ถูกต้องครับ
ครับ ฝนตกหนักด้วยนะครับก็ขอบคุณมากเลย
ถูกครับ
อ่ะ ปรบมือดังๆ ให้กับนักแสดงนะครับ
โอ้โห พี่มิ้น
สุดยอดมากเลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราก่อน